อัพเดตผลงานในเขามีอะไรบ้าง
ครับผลงานตอนนี้นะครับก็มี The Jungle ครับกำลัง on อยู่ฮะก็ค่อนข้างที่จะหลาย อี พี แล้ว ก็ยังมีผมอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ฝากดูด้วยครับผมแล้วก็มีเรื่องสมพรปากครับเรื่องนี้ก็ on ไปแล้วนะครับทาง ทู เอ ดี นะฮะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายเรื่อง Lawless Lawyer อยู่ครับก็ ดำเนินการถ่ายไปได้ครึ่งเรื่องแล้วผมคาดว่า ประมาณปีหน้าเราน่าจะได้เจอกันครับ
ขอสายตาแบบ The Jungle หน่อยได้ไหมคะ
ทำยังไงผมจำไม่ได้แล้ว
ได้ไหมได้ไหม
สายตาขี้อ่อยใช่ไหม
ใช่
สายตาล่าเหยื่อใช่ไหม
ใช่ พูดถึงเดือนนี้บ้างเดือนนี้เป็นวันแม่เดือนวันแม่เนาะมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าคะที่แบบจะทำให้คุณแม่
ครับผม เอ่อจริงๆทำให้แม่นี่ผมก็พยายามทำให้ตลอดอยู่แล้วเนาะแต่พอเป็นวันแม่หรือหรือวันเกิดแม่เนี่ยผมก็จะนี้เวลาจะให้อะไรถามเขาก่อนว่าเขาอยากได้อะไรอยากทำอะไรอยากกินอะไรหรืออยากไปไหนอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าบางอย่างที่เราให้เขาไป ผมก็อยากให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็อยากให้เขาชอบในสิ่งนั้นจริงๆครับ
เราเคยมีวีรกรรมหลายๆที่แบบทำให้แม่เสียใจไหม
ตอนเด็กเหรอฮะ เยอะแยะผมว่า มีเด็กๆผมชอบเถียง พูดน้อยๆแต่ผมก็เถียงเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็เด็กอะเนาะพอโตมาผมก็ไม่ค่อยอยากเถียงอะไรฮะ
แล้วมีอะไรอยากบอกแม่ไหมคะ
โอ้ยรักแม่มากแม่ไม่ต้องกังวลเลยโคตรรักเลย ครับ